เวลา 14:02 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุม 1 อาคารสำนักพระราชวัง ในพระบรมมหาราชวัง ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ครั้งที่ 1/2567 โดยมีระเบียบวาระต่างๆ อาทิ รายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2566 ถึง 10 มกราคม 2567 รายงานผลการปฏิบัติงานของบุคลากรครูภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 การขอจัดตั้งงบประมาณปีงบประมาณ 2566 ถึง 2568 กลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การติดตามนักเรียนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ รายงานกิจการโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิง และโรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย การจัดชั้นเรียน และการรับนักเรียนปีการศึกษา 2567 และการวางแผนอัตรากำลังบุคลากร ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบเปิดสอนชั้นอนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการงานภูมิปัญญาไทยในวังหลวง โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ พัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ โดยจากกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้สามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองอย่างเหมาะสมกับวัย ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ปัจจุบันมีนักเรียน 765 คน